ก็พื้นที่จะแคบลงเรื่อยๆนะฮะ โอ้โห บันได
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังภูผายลนะครับเพื่อจะดูภาพเขียนซึ่งมีอายุมากกว่า สามพัน ปีนะครับ โดยเราใช้พยานพาหนะเป็นรถจักรยานยนต์เดี๋ยวสักครู่ก็จะถึงแล้วนะครับไปกันเลย
ถึงแล้วครับ ถ้ำภูผายลภาพแกะสลักหินรอยพระพุทธบาทชมวิว ต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนว่าถ้ำภูผายลเนี่ย ก็จะมีภาพแกะสลักแต่ว่า เราจะต้อง ผ่านอยู่ในวัดครับวัดป่าโนนสูง ก็ เราก็เรียกกันได้ว่า วัดรักษาป่าหรือพระรักษาป่าครับเนี่ยครับเดี๋ยวขึ้นบันไดตรงนี้ไปอยู่ข้างบนนู้นล่ะสูงๆตามกันมาเลยครับไป อืม อากาศร่มรื่นดีนะครับวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะ มากับ น้องมนพลุยผ่านเลนนะครับก็ติดตามช่องด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปด้วยกัน เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางแบบขึ้นเขาเนาะ อืมเป็นขึ้นเขาจริงๆแล้วก็ขึ้นเขามาตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะทุกคน
แต่เราต้องระวังหน่อยครับเพราะว่าเราเดินป่าหน้าฝน
อ๋อ
ก็จะมีตะไคร้เกาะตามหิน
ลื่นได้
อาจจะลื่น
เนี่ยเขียวปิดเลย
ค่อยขึ้นเลยครับ
ต้องค่อยๆขึ้น ต้องเป็นรองเท้าแบบที่มีปุ่มๆหน่อยนะ รองเท้าผ้าใบพื้นเรียบนี่ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เราเดินไปเนี่ยเราก็ลื่นไปด้วยนะ เราก็ต้องระวังตัวเองเหมือนกัน เป็นขั้นบันไดนะครับ ที่ถูกทำเอาไว้นะฮะ ไป
จุดข้างหน้าก็จะเป็นหน้าผา เป็นหน้าผาขนาดใหญ่ครับซึ่งก็อาจจะเป็นที่มาของคำว่า
อืม
ผายน
อืม
นี่นะครับผายนอยู่ข้างหน้าเป็นหน้าผาขนาดใหญ่เลย
เขาว่าสมัยก่อนเนี่ยคำว่ายนต์เนี่ยใช้ ต่อเต่ากะลันยอยักษ์นอหนูต่อเต่ากะลัน แล้วก็ ตอนหลังก็เหมือนว่ามาเปลี่ยน ใช้ยอยักษ์ลอลิงอ่าเพื่อให้เขาเรียกว่าอะไรคำมันสลวยขึ้น
เป็นลักษณะ ของการว่ายนโฉม
อ่าเป็นการยน
แต่คำว่ายนยนในสมัย
อ่ะ ไปเรื่อยๆครับเราขึ้นไป เป็น เนี่ย ก็เป็นทางแบบนี้ ขึ้นเขา ค่อนข้างจะชันนะฮะ
ถึงแล้วครับ ผายน ที่มาของคำว่าอุทยานแห่งชาติภูผายล และก็เป็นที่มาของคำว่า ภาพสลักหินภาพเขียนสีภูผายล อายุ สามพัน ถึง สี่พันห้าร้อย ปี ภาพสลักหินและภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์
อันนี้คือหน้าผาที่เราเห็นไกลๆ
ใช่
นี่ครับทุกคน มีน้ำไหลลงมาด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนจะมีบ่อมารับไว้ตรงนี้นะ นะฮะ เนี่ยน้ำจะไหลลงมาจากหน้าผาของคุณนะ โอ้ Amazing มากเลยนะครับสวยครับ บริเวณด้านข้างนี้ก็จะมี มีพระพุทธรูปนะ พระพุทธรูปจะไปก็ต้องเลาะ ด้านข้างกันไปแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ในส่วนของภาพ ภาพเขียนสี ภาพเขียนนะครับ ที่มีอายุ สามพัน ปี อันนี้ก็คือ บันไดชุดที่สองนะครับที่เราจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ ขึ้นไป <laughs> ปีนแล้วก็สภาพ ชันนะฮะแต่ว่ารูปแบบของขั้นบันไดเนี่ยถูกจัดทำขึ้นมานะครับ ถูกจัดทำขึ้นมาเพื่อให้เราผ่านไปได้ครับ เอาละเราไปกันครับ ไปกันต่อ อาจจะได้ยินเสียง ลมหายใจของแอดมิน <laughs> อยู่เสมอๆนะครับ
อันนี้เป็นแอดมิน อันนี้นะอาจจะเป็นแอดมิด
แอดมิด <laughs> ตอนนี้แอดมิน เดี๋ยวอาจจะเป็นแอดมิดโหตรงนี้ ทุกคน ชุดที่สองนี่ <laughs> บอกว่า ชันสุดๆคือเหยียบเท้าได้ไม่เต็มเท้านะครับ ต้องเกาะราวบันไดขึ้นไปนะ อ่า ตรงนี้ก็ห้ามล่าสัตว์ ก็เป็นเขตอภัยทานนะครับ เดี๋ยว เราดู เราดูก่อนนะฮะ นี่ โอ้โห บันได บันไดที่จะขึ้นไปข้างบนนะครับ ปีนป่ายหน้าผา เออ นี่
ข้างล่างคือบ้านหมู่บ้านหน้าผา
ที่เราผ่านมา นี่ครับเป็น ตรงนี้ต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ตั้งสติก่อนสตาร์ทและชั้นนี้ เพื่อนดูเอากันแล้วกันนะ นี่ ก็คือเอาไป เป็นราวเหล็กนะฮะ
คือ เหตุผลที่เขาเรียกว่าภูผายน
ครับ
ยนในภาษาภาษาอีสานครับล้านนาโบราณเขาบอกว่าก็คือกับดัก
กับดัก
กับดัก คือคนยุคโบราณเข้ามาภูเขาแห่งนี้ ก็เห็นกับดักในการดักสัตว์
อ่า
เยอะ
อ่า
ก็เลยตั้งชื่อว่าภูเขากับดัก แต่คำว่ากับดักนั่นก็คือเป็นภาษาล้านนา
อ่า ครับ
ล้านช้างเขาบอกว่ายนก็คือเรียกว่าภูผาที่มีแต่กับดัก
กับดัก
คำในวันศีลวันพระ
ก็
คนโบราณก็เขาบอกว่านะ ก็จะได้ยินเสียงฆ้องเสียงกลองดังมาจากยอดเขาด้านบน
อืม ทางนี้ ทางนี้ไปไหนอะครับ
เป็นเป็นที่ปฏิบัติธรรมของสงฆ์ครับ
ที่ปฏิบัติธรรมนะเป็นทางเดิน อ่ะ โอเค เราไปตามทางที่ขึ้นไปชมภาพดีกว่า ไป ถ้ำภาพเขียนสีก็มีป้ายบอกนะ ทางขึ้น อันนี้ต้องบอกเลยนะว่า การมาเที่ยวที่นี่ หรือจะมาชม ภาพเขียน ที่ภูผายลแห่งนี้ คนที่มีปัญหาเรื่องการเดินไม่แนะนำเลยนะครับ ท่านอาจจะอยู่ข้างล่าง เพราะว่าตรงนี้ ชันจริงๆ คือ ถ้าพลาดลงไปก็หมายถึงว่าเราต้อง ได้รับอันตรายละ ขั้นบันไดซอยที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 ขึ้นไปเลยนะครับ ผมเองยังต้องค่อยๆขึ้นนะฮะก้าวขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นมาถึงชันพักนี้ละ นั่นละเห็นไหมฮะ ขึ้นมาตรงนี้ก็จะได้อีกมุมหนึ่งนะครับ อีก อีกประสบการณ์หนึ่งทีเดียวเลยนะฮะ นี่คือผายน อย่างที่น้องมนพพูดเมื่อกี้เนี่ย สมัยก่อนเนี่ย มาที่นี่จะเจอแต่กับดักสัตว์ยนต์ ใช้ต่อเต่ากะลัน ซึ่ง ทางหลักตอนหลังก็ มาเปลี่ยนจาก ยอนอตอเอาออกแล้วก็ใส่ยอยักษ์รอลิงที่แปลว่าดูหรือหน้ามองอะไรพวกนี้นะฮะเข้าไปแทน ออกเสียงเหมือนกันนะภูผายล ค่อยๆขึ้น นี่ละกัน ยังครับ
ผู้เฒ่าแล้วบ่ไปตามมา
ดูบรรยากาศกันไปนะเพื่อนๆ ก็ถือว่าเรา ได้มีประสบการณ์ใหม่แล้วก็ได้มา ท่องเที่ยวในเชิงผจญภัย ไม่ถึงกับมากนะฮะแต่ว่าในเรื่องของการเดินทางจะลำบากนิดนึง การขึ้นการลงเนี่ย คนที่มีโรคประจำตัวต้องระมัดระวังเลย จริงๆ ผู้กล้านำไปแล้วนะฮะ ตามมันไป แต่ก็เขาไม่ถึงขนาดว่ารวดเดียวเลยนะครับ จะมี ชานพัก ให้เป็นระยะระยะอยู่นะครับ ขึ้นมามุม นี้ก็จะเห็น ในเรื่องราวของความสูง ยอดนะ ขอบคุณด้วยนะครับคนที่มาก่อนแล้วก็ มาพิสูจน์ทราบ รวมไปถึงการมาจัดเตรียมขั้นบันไดต่างๆ อันนี้เราอยู่ยอดไม้แล้วนะฮะ โอ้โห ยอดไม้
จะไม่ใช่ไหม มองทิวทัศน์ตรงนี้
นี่ยอดไม้ ยอดกอไผ่ ไปกันต่อ
บันไดจุดนี้ใกล้จะถึงสุดแล้วครับ
อ่า อันนี้คือบันไดชุดสุดท้ายขั้นสุดท้าย ชุดสุดท้าย ไปครับ ไม้ทั้งหมดเลย ตรงนี้ขาด ยิ่งขึ้นสูงนะทุกคน เหมือนก้นหนักไปเรื่อยๆ อ่ะ ตรงป้ายจะบอกทิศทาง นะครับว่าจะไปที่ไหนก่อนนะครับ ตรงไป ทางนี้ก็ภาพเขียน ประวัติศาสตร์ไปด้านซ้าย ที่เป็น สับเป็นขั้นๆขึ้นไปนะฮะรอยพุทธบาท แล้วก็จุดชมวิวแต่เราจะไปภาพเขียนประวัติศาสตร์นะครับ ตรงนี้เดินง่ายครับจะถึงแล้ว ก็จะเจอหินเทิบ นะ หรือหินที่เทินกันอยู่คล้ายๆกับทางภูผาเทิบ มุกดาหารนะครับ คงไม่มีใครยกขึ้นไปหรอกนะคะอันเนี้ย หนัก ใหญ่มากเลย เนี่ย จะมีหินเทิบนะครับ นั่นหินเทิบก้อนเบ้อเร่อเลยข้างบน อันนี้เป็น จุดศาลานะฮะที่ทำไว้ให้สำหรับขึ้นไปชม เราถึงจุดไฮไลท์ของภูผายลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านขึ้นไปเดี๋ยวเราชมบรรยากาศรอบๆก่อน ผมพาเดินชมบริเวณรอบนอกก่อนนะครับ ทุกคนอยู่ในนี้ฮะอยู่ในศาลานี้แหละ นะครับ เราได้ยินเสียงน้ำไหลมาจากหน้าผานะครับ เปาะแปะเปาะแปะเลยสงสัยหลังคา อันนี้ครับเป็นการทำขึ้น นะครับเมื่อก่อนก็ไม่ได้อยู่สภาพนี้ครับก็มีการ บูรณะขึ้นมาอีกครั้งนะครับ เพื่อให้ อยู่สภาพที่มั่นคงและแข็งแรงพร้อมทั้งน่าอยู่น่าเข้าไปสัมผัสนะฮะ ภาพเขียนก็อยู่ด้านในครับ แต่ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่า ยังไปได้นะฮะยังมีทางเป็นซอกเข้าไปในนี้นะครับ อ่า คาดว่าน่าจะเป็นที่สงวนไว้นะฮะ ถ้าใครอยากไปก็จะลำบากครับขึ้นเขาไปแล้วนะฮะ มีการเอาไม้ปิดกั้นไปด้วยนะครับก็อย่าไปเลยนะฮะเขาไม่ให้ไปก็เราไม่ไป ดูไกลๆเอาก็ได้นะครับ เป็นภูเขาหินทรายนะฮะ ส่วนมากแล้วในภาคอีสานก็จะเป็นหินทรายนะครับ ท่านที่ชอบออกกำลังกายผมแนะนำ นะชอบเดินนะครับชอบเดินชอบวิ่งอะไรพวกนี้นะครับผมแนะนำอยู่ แต่ผู้สูงวัยหรือผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับ อันนี้ท่านพิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับ เอาละ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปดู ภาพเขียนสี ภาพเขียน อยู่บนศาลากันครับ นี่ ทำตามกฎนะฮะก่อนขึ้นก็ ทุกคนช่วยกันถอดรองเท้าครับ เขาเด็ดขาดเลยนะฮะเรื่องขีดเขียนต่อเติมเนี่ย เออ
อ่าสวัสดีครับทุกท่านครับเที่ยวกันเลยครับผมมานพจากช่อง YouTube ลุยผ่านเลนครับวันนี้ก็ได้มายืนอยู่ในพื้นที่ของเที่ยวกันเลยครับซึ่งวันนี้เราพา เรามาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาติภูผายลครับจุดที่เรายืนอยู่นี้ก็คือเขาเรียกว่าภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์อายุ สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปีภูผายลครับซึ่งลักษณะที่ ก็เป็นที่มาของคำว่าชื่อก็คือจะเป็นรอยสลักหินโดยคนในยุคโบราณครับก็จะใช้วัตถุแข็ง ในการขีดขีดพื้นหินให้เป็นรูป ซึ่งก็จะแตกต่างจากที่เราเห็นภาพเขียนสีที่พบ อยู่ทั่วไปในประเทศไทย และนอกจากนี้ก็จะเป็นภาพเขียนที่ใช้ยางไม้เขียนเป็นสีแดงครับซึ่งรูปลักษณะที่เราเห็นเนาะเราสังเกตว่า อายากับรูปนี้ พี่แอดมินคิดว่าเป็นรูปอะไร เป็นรูปนกไหม หรืออาจจะเป็นรูปปลา
อืม น่าจะเป็นรูปนก
แต่ ครับ นักโบราณคดีให้ความเห็นว่าภาพพวกนี้ก็คือภาพจินตนาการครับ ก็จะมีรูปวัวรูปควายรูปต้นข้าว อันนี้เขาบอกว่าเป็นรูปต้นข้าว ก็แสดงว่าสังคมในยุคนั้นพึ่งพาการเกษตร อย่างกับรูปนี้ครับ แต่นี้ก็เรียกว่ารูปที่เราไม่สามารถตีความหมายได้ ก็บอกว่าเป็นรูปของเลขาคณิต ซึ่งตอนนี้เรายังหาคำตอบไม่ได้ครับ แต่ในอนาคตไม่แน่ว่าเราอาจจะหาคำตอบของรูปภาพนี้ได้ และในส่วนหน้าผาตรงนี้ครับ เหตุผลที่เรียกว่าภูผายล ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำผายล ก็เนื่องจากบริเวณนี้มีถ้ำครับ อ่ะ เดินมาฝั่งนี้จะมีถ้ำ นี่ครับ คือที่มาของถ้ำภูผายล จุดนี้ผมคิดว่านะ ในสมัยโบราณ ก็อาจจะมีบรรพชน สามพันห้าร้อย ถึง สี่พัน ปี ใช้เป็นที่อยู่อาศัยครับ ใช้เป็นพื้นที่หลบแดดหลบฝน ก็ตรงๆก็คือทำเป็นบ้านครับ มนุษย์ถ้ำในยุคสมัยนั้น
ที่จะแคบลงเรื่อยๆนะ ก็เป็นหินก้อนใหญ่ๆเลยแล้วก็ลงมาขวางอยู่
ลึกไหมครับ
ก็ไม่เหมือนว่าจะมีหินก้อนใหญ่ๆแต่ถ้ำยังขึ้นไปสูงๆได้อยู่นะ
มีแสงสว่าง
นี่ข้างบนเป็นโพรงถ้ำออกข้างบนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่ออืมทั้งข่าวออกไปตวงละกลับแล้วนะฮะ ก็คือ ขึ้นไปอยู่ด้านบนนั่นเองนะฮะ ก็เป็นโพรงขึ้นไปไม่น่าทำไมมีลมเข้ามา สาเหตุที่มีลมเข้ามาก็เพราะว่าทะลุได้นะครับ ก็คงจะอยู่ใน ในหลังผาก้อนนี้แหละนะทุกคนครับ โอเคฮะขอบคุณมาก
แต่เป็นที่น่าสังเกตครับภายในถ้ำเราไม่มีภาพเขียนนะ ก็จะมีภาพเขียนเฉพาะด้านนอก ซึ่งภาพเขียนครับถ้าเกิดเรา เรานับจากพื้นดินพื้นดินจะต่ำกว่านี้อีกประมาณสักสองเมตร แสดงว่าคนโบราณการที่เขาจะเขียนภาพเขียนสีเขาต้องมีไม้ ไม้เหมือนเป็นบันไดเพื่อขึ้นมาเขียน เพราะว่าคน เนี่ยเนี่ยอย่างปัจจุบันนี่ครับร้อยหกสิบก็เขียนได้แค่นี้เขียนสูงกว่านี้ก็ไม่ได้ แต่พื้นดินอยู่หลังจากนี้ประมาณสักสองเมตรครับแสดงว่าคนยุคโบราณต้องมีบันได มาพาดและก็มาเขียนขีดเขียนซึ่งรูปพวกนี้ก็อาจจะเป็นรูปในจินตนาการ
มีเรื่องเล่าไหมครับ เกี่ยวกับ บริเวณภาพเขียนตรงนี้เกี่ยวกับความเชื่อของชาวบ้านก็ดีหรืออะไรก็ดี
คือด้วยความที่เป็นภาพหรือว่าเป็นโบราณสถานยุคก่อนประวัติศาสตร์ครับ ก็คน เฒ่าคนแก่ก็บอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นที่สถิตของเทพาอารักษ์ เป็นที่สถิตของเจ้าป่าเจ้าเขา ก็ในวันพระ คนเฒ่าคนแก่ก็บอกว่าจะได้ยินเสียงฆ้องเสียงปี่เสียง กองมโหระทึกคล้ายๆกับมีงานประเพณีงานสังสรรค์ ซึ่งก็จะได้ยินเฉพาะในวันพระ และหลังจากนั้นก็ชาวบ้านก็เกิดความกลัว ก็คือให้ความเคารพครับถ้าวันพระก็จะไม่มีใครกล้าที่จะเดินเข้ามาในแถวนี้ แต่ในส่วนหนึ่งครับอุทยานแห่งชาติภูผายล ก็ได้เอาชื่อถ้ำภูผายลหรือภาพเขียนสีภูผายลเป็นชื่อในการตั้งอุทยานแห่งชาติภูผายลซึ่งเป็นหนึ่งในอุทยานที่อยู่บนเทือกเขาภูพานของจังหวัดสกลนครครับ
ก็อุทยานแห่งชาติภูผายลก็อยู่ที่อำเภอเต่างอย
อำเภอเต่างอย ในป่าบริเวณนี้ยังมีการพบหมูป่า พบอีเห็น พบกวาง
อันนี้เหมือนคนนั่งเลยนะครับภาพนี้ เหมือนคนนั่งเลย อันนี้ก็คือลักษณะท่านท่านไหนมาชมแล้วก็เราเราไม่ได้บอกว่าต้องเป็นภาพนั้นภาพนี้เนาะ
ครับ
ก็คือท่านมาท่านก็จินตนาการ
ครับอย่างกับภาพนี้มันคล้ายๆกับมีเป็นกวางไหมพี่แอดมินเพราะว่ามีเขา
เป็นของจากจินตนาการ ผม ดู น่าจะน่าจะนะฮะมีเขา
<laughs> ครับมีเขา
ทุกคนเห็นไหมฮะ ภาพนี้นะ อ๋อ เออ หรือท่านจินตนาการเป็นอันอื่นก็ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมอง ตรงนี้เป็นภูเขาไหม ภูเขาข้างบนจะเป็นดวงอาทิตย์ไหม ข้างล่างจะเป็นทุ่งนาไหม อันนี้ก็จินตนาการกันไปนะครับ คุณรบบอกหน่อยว่าที่นี่อยู่ตรงไหน
ครับ
มายังไง
จุดนี้ครับก็เรียกว่าภาพเขียนสีโบราณภูผายลอยู่ที่บ้านป่าผาง อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครครับซึ่งห่างจากตัวจังหวัดสกลนครประมาณหกสิบกิโลเมตรก็การเดินทางเข้ามาได้โดยสะดวกครับ รถยนต์ก็สามารถจอดอยู่ข้างล่างก็ประมาณสักเดินขึ้นมาประมาณสักห้าร้อยเมตรแล้วก็จะมาพบกับความ งามความพิสดารของภาพเขียนสีในยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุ สามพันห้าร้อยถึงสี่พัน ปีครับ
เอาละครับทุกคนเรา ต้องบอกว่าตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ ขอบคุณนะขอบคุณทุกท่าน แล้วก็ขอบคุณพี่มนพลุยผ่านเลนด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเอาเรากลับกันแล้วฮะเดี๋ยวเราจะไปที่ไหนคลิปหน้าจะเป็นยังไงนะฮะกดติดตามไว้ใครที่ยังไม่กดติดตามใครที่กดติดตามแล้วก็
ครับยินดีครับ
ติดตามกันต่อไปกันแล้วกันนะครับมันเป็นมันเหมือนเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับ คนทำงานนะครับเราก็จะพยายามทำ คลิปในที่ต่างๆมาให้ทุกท่านชมนะครับมีคอมเมนต์ก็เขียนไว้ข้างใต้ล่าง ตอนนี้ก็ต้องขออนุญาตสวัสดีนะครับ